ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอา สินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมอีกเหมือนเดิมนะคะเนาะอันนี้จะเป็นแจกันดอกไม้นะคะ ซึ่งจะแต่งสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่จะมีดอกมะลิ แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเรียกว่าบัวน่ะ อันนี้จะมีบัวเงินแล้วก็บัวทองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบัวทองนาคยังหาไม่เจอนะคะ ไม่รู้นาคเก็บไว้ไหนนะคะ นาคก็เลยเอาบัวเงินนะคะ ชุดบัวเงินมาให้ดูก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะคะ มันจะเป็นกระถางเล็กอย่างนี้นะคะ เพื่อนพี่อันนี้คือ ตั้งที่หิ้งหรือ จัดแต่งมุมบ้านคือมันได้หลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะนี่คือเป็นมะลินะคะ เพื่อนพี่ อันนี้คือเป็นมะลินะ เป็นกระถางจัดแต่งสำเร็จนะคะ ก็คือเป็นมะลิ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบัว มันจะมีบัวเงินบัวทองแหละ แต่บัวทองหน้าหาไม่เจอนะคะ นี่มีแต่เป็นบัวเงินนะคะ มีตูมด้านบนนะคะ แล้วก็บานด้านล่างนะคะ จะเอาหนึ่งชิ้น หรือจะเอาเป็นคู่ อย่างนี้ก็คือได้ทั้งหมดนะคะ แล้วแต่ว่า ลูกค้าจะสั่งแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นคู่อย่างนี้นะคะ จะหนึ่งอันก็ได้สองอันก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้คือมันเป็นงานฝีมือแบบเล็กๆนะคะ เพื่อนพี่อย่างเนี้ยใช่ หรือใครไม่อยากเปลี่ยน ดอกไม้บนเขาเรียกว่าอะไร บนหิ้งบ่อยนะคะ หิ้งพระเราก็เอาเนี้ยไปตั้งไว้นะคะ ก็คือซ้ายขวา ใครที่ชอบเงินก็คือเอาเงินนะคะ ใครที่ชอบทองก็คือเอาทองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทองหน้าขายังไม่เจอนะคะ <laughs> นาคก็เลยเอาเงินมาให้ดูก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช่จะเป็นดอกมะลิก็ได้นะคะ จะเป็น บัวเงินก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จะเอาหนึ่งอันก็ได้เป็นคู่ก็ได้นะคะ เพื่อนพี่ได้ทั้งหมดนะคะ หน้าก็คือจัดส่งนะคะ เดี๋ยวหน้าให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวหน้าให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นงานฝีมือแบบ เล็กๆนะคะ เพื่อนพี่มันเป็นชุดสำเร็จมาเลยนะคะเนาะอันนี้นาคคือสั่งมาอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า คือจริงๆอะถามว่า มันจะมีตัวนี้นะคะ จะมีเงินกับมีทองนะคะ แต่ทองนาคหายังไม่เจอนะคะนาคไม่รู้เก็บไว้ลังไหน แล้วก็อันนี้คือจะเป็นมะลินะคะ จะเป็นมะลิซ้อน จะเอาหนึ่งกระถางก็ได้หรือสองกระถางก็ได้แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ อันนี้นาคก็จัดส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อนพี่เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทาง ถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือเข้าไปดูที่เพจก็ได้นะคะ ถ้าในเพจยังไม่มีคนตอบคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆพี่ก็มาที่ช่อง YouTube ได้เลย หรือไปที่ เฟซนาคได้เลยนะคะ คือชื่อเดียวกันทั้งหมดนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้าน YouTube ก็ชื่อนี้นะคะ แล้วก็เฟซก็ชื่อนี้ แล้วก็เพจก็ชื่อนี้นะคะ ก็ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะคะ ชื่อที่ หลวงปู่ท่านตั้งให้นาคนะคะ ก็ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ จัดแต่งได้นะคะ เนี่ย แต่เดี๋ยวถ้าทองหาเจอนะคะ เดี๋ยวนาคจะเอามาลงให้ได้ชมอีกนะคะ เนาะเพราะว่า แต่ส่วนมากแล้วนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ก็เงินเนี่ยจะขายดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เงินเนี่ย คือมันเป็นเขาเรียกว่าชื่อมงคลนะคะ แล้วก็เงินนะคะ คือปัจจัยหลักๆของชีวิตก็คือเงินนะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นแล้วคืออันนี้มันก็จะคล้องจองนะคะ ก็คือสีเงินเนี่ยคือจะขายดีที่สุดนะคะ ในหลายๆช่วงนะคะเนาะเนี่ยค่ะ จะเป็นเทศกาลไหนก็คือขายได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ